ก็ขอสวัสดีนะครับ อันนี้เป็นรีวิว Suzuki GD 110 CC จริง 113 CC ยางหน้า ใช้ยางขนาดเดิมนะครับ 2.5 ขอบ 17 แล้วก็ยางหลัง 2.75 ขอบ 17 เหมือนกัน ก็มีเปลี่ยน ยางหน้าเป็นล้อวิบาก ยางหลังก็ล้อวิบากด้วย สั่งจาก Shopee นะครับล้อ รถ Suzuki GD คันนี้ ผมซื้อมือสองมาราคา 20,000 กว่าบาทนะครับ ก็ต่อมาเหลือ 20,000 บาทถ้วน แต่ได้รถมาในสภาพที่ค่อนข้างดีมาก เครื่องยนต์ยัง เรียบร้อยยังฟิต อันนี้วันนี้ลองพามาขึ้นเขาดูนะครับ ด้วยจุดประสงค์ก็คือต้องการ ซื้อมาเพื่อที่จะ ไว้ ขนสัมภาระขึ้น ภูเขาขึ้นสวนนะครับ อันนี้ว่าจะใช้สเตอร์เป็นขนาด เพิ่มขนาดให้มันมากกว่าเดิม แต่ว่าพอดีวันนี้วันอาทิตย์ร้านก็หยุดก็เลยใช้สเตอร์เดิม ลองดูขึ้นมาก่อนนะครับ ที่ขึ้นมาจากข้าง ในหมู่บ้านก็ทางก็ค่อนข้างชัน แต่มันมีจังหวะให้เร่งเครื่องขึ้นมาได้ ก็กำลัง ขึ้นมาได้ดีอยู่ครับ แต่เดี๋ยวจะลองดูขึ้นบนสวนที่ไม่ขึ้นบนเขาบนสวนที่ไม่มี ทางให้เรา พุ่งรถขึ้นนะครับ จะลองดูว่ามันจะไหวไหม อันนี้ยังใช้สเตอร์หน้าหลังเดิมอยู่นะครับ สเตอร์หน้า 14 สเตอร์หลัง 35 ติดรถ แต่ว่าสเตอร์ใหญ่เนี่ย ก็ซื้อมาแล้ว แต่ยังไม่ได้เปลี่ยน วันนี้จะลองดูก่อนนะครับ อันนี้เป็น เมล็ดทุเรียนอยู่ในตะกร้า เอาขึ้นไปปลูกฝังไว้นะครับ นี่คือทางที่จะขึ้นไป เป็นป่านิดหน่อย ไม่หน่อยเยอะ แล้วก็จะลุยขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่เป็นพื้นที่ธรรมชาติ อันนี้เป็นทางที่ขับรถลงมาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวขากลับเราก็จะกลับทางนี้ โอเคครับ ไปกัน